นี่คือภาพการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจน ซึ่งเกิดขึ้นในระดับ attosecond เป็นช่วงเวลาที่สั้นในอัตราส่วนคือ 1 ในล้านล้านล้านวินาที โดยเป็นเทคนิคเดียวกับการถ่ายภาพการกระพือปีกของนกฮัมมิงเบิร์ดที่สามารถกระพือปีกได้ 80 ครั้งต่อวินาที ซึ่งสายตามนุษย์นั้นจะไม่สามารถมองการกระพือปีกได้ทัน ต้องใช้กล้องที่สามารถถ่ายได้ 2,000 เฟรมต่อวินาที และฉายภาพวิดีโอด้วยอัตรา 30 เฟรมต่อวินาที หรือช้ากว่าเวลาปกติ 67 เท่า จึงทำให้เห็นการกระพือปีกอย่างชัดเจน ในการถ่ายภาพการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นในระดับอันโตวินาทีนั้น ต้องใช้เทคโนโลยี attosecond วิธีการผลิตพัลส์แสง attosecond และการประยุกต์ใช้จะเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันครับ ในการผลิตพัลส์แสง attosecond เกิดจากการสร้างแสงที่มีความถี่สูง โดยที่คลื่นนั้นเคลื่อนที่ขึ้นลงแล้วกลับมาจุดเริ่มต้นครบ 1 รอบ นับเป็น 1 ความยาวคลื่น ความถี่คือใน 1 วินาทีคลื่นเคลื่อนที่ขึ้นลงครบกี่รอบ โดยใช้เป็นหน่วยเฮิรตซ์เพื่อการลำดับความถี่ที่สูงขึ้น โดยยกตัวอย่างการสั่นของสายกีตาร์ โดยเริ่มต้นจาก 440 เฮิรตซ์นับเป็นฮาร์โมนิกที่ 1 จากนั้นเพิ่มความถี่เป็น 2 เท่าของฮาร์โมนิกที่ 1 มีค่าเป็น 880 เฮิรตซ์จึงนับเป็นฮาร์โมนิกที่ 2 การสั่นของสายกีตาร์ก็จะเปลี่ยนไป และเมื่อเพิ่มเป็น 3 เท่าของฮาร์โมนิกที่ 1 มีค่าเป็น 1,320 เฮิรตซ์นับเป็นฮาร์โมนิกที่ 3 สิ่งนี้เป็นการแสดงว่ายิ่งฮาร์โมนิกมีค่ามากขึ้น ความถี่ก็มีค่ามากขึ้นเช่นกัน แต่ในการสร้างแสงที่มีความถี่สูงนั้นก็เป็นสิ่งที่ยากมาก ในปี 2014 รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ LED สีน้ำเงิน หมายความว่าเราสามารถผลิตคลื่นแสงสีน้ำเงินที่มีความถี่สูงในย่านแสงที่ตาสามารถมองเห็นได้ ออกมาแบบมีความต่อเนื่องได้ โดยใช้เพียงแค่หลอด LED แต่ในการสร้างพัลส์แสงอันโตวินาที ต้องใช้คลื่นแสงในย่าน Extreme Ultraviolet โดยมีชื่อย่อว่า XUV ซึ่งเข้าใกล้ย่านรังสีเอ็กซเรย์ โดยคลื่นแสง XUV นั้นมีความถี่สูงมากกว่าแสงสีน้ำเงิน โดยเครื่องถ่ายเอ็กซเรย์หรือรังสีเอ็กซเรย์จะไม่สามารถผลิตพัลส์แสงที่มีความต่อเนื่องในระดับอันโตวินาทีได้ ดังนั้นปัญหาความยากในการผลิตจะขึ้นอยู่กับคลื่นแสงที่ใช้จะต้องมีความถี่ในย่าน XUV ขึ้นไป และต้องมีความต่อเนื่อง ในปี 1991 นักฟิสิกส์แอน ฮูริเย และทีมงานได้นำเสนอการคำนวณทางทฤษฎีในกระบวนการ High Harmonic Generation เป็นกระบวนการที่สามารถผลิตคลื่นความถี่สูงออกมาได้ ด้วยวิธีการยิงแสงเลเซอร์อินฟราเรดเข้าไปในกลุ่มของก๊าซเฉื่อย หลังจากนั้นจะมีพัลส์แสงความถี่สูงในย่าน XUV ออกมา ในการอธิบายทางทฤษฎีแอน ฮูลิเยได้ใช้สมการโชริงเจอร์ที่ขึ้นกับเวลาเป็นแกนหลักในการอธิบายกระบวนการ High Harmonic Generation ก่อนที่จะไปพูดถึงแต่ละกระบวนการ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่รู้จักกับปรากฏการณ์ลอดอุโมงค์ทางควอนตัมหรือ quantum Tunneling ก็กดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ กระบวนการ High Harmonic Generation เมื่อยิงแสงเลเซอร์เข้าไปในกลุ่มก๊าซในขณะที่อิเล็กตรอนกำลังโคจรรอบอะตอม เมื่อมองจากทางทฤษฎี ลักษณะของอิเล็กตรอนจะคล้ายกับตกอยู่ในบ่อที่กั้นด้วยพลังงานเนื่องจากสนามไฟฟ้าของนิวเคลียสอะตอม ด้วยเหตุนี้อิเล็กตรอนจึงไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้ เมื่อแสงเลเซอร์ที่เป็นคลื่นสั่นในลักษณะโค้งลงมา เนื่องจากแสงเลเซอร์เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้ไปรบกวนสนามไฟฟ้าของนิวเคลียสทำให้บ่อที่เป็นกำแพงหนากลายเป็นกำแพงที่บางลง อนุภาคอิเล็กตรอนจึงมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์ลอดอุโมงค์ทางควอนตัมจึงสามารถหลุดออกจากอิทธิพลของอะตอม ในฉับพลันคลื่นแสงเลเซอร์ก็สั่นในลักษณะที่โค้งขึ้น ด้วยการที่แสงเลเซอร์เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงสามารถยกให้กำแพงสูงและหนาขึ้น อิเล็กตรอนที่ลอดออกไปจึงถูกดึงกลับ พร้อมกับพลังงานที่มากขึ้น เมื่ออิเล็กตรอนกลับมาอยู่ในระดับพลังงานเดิม จึงมีการปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบพัลส์แสงที่มีความถี่สูงมากในย่าน XUV ซึ่งได้พลังงานมาจากแสงเลเซอร์ และระดับความแตกต่างที่อิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลเท่าใด ก่อนกลับมาในระดับพลังงานเดิม ด้วยกระบวนการทั้งหมดของ High Harmonic Generation จึงสามารถสร้างคลื่นแสงความถี่สูงในย่าน XUV ได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อน ด้วยการยิงแสงเลเซอร์ผ่านกลุ่มก๊าซเท่านั้น แนวคิดของแอน ฮูลิเยได้ถูกยืนยันความถูกต้องในทางทฤษฎีจากการทดลองในปี 1993 ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากอ่านงานวิจัยของแอน ฮูลิเยก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description มาตราส่วนเวลาของการเคลื่อนไหวอิเล็กตรอน โดยสามารถคำนวณได้จากกลศาสตร์ควอนตัม โดยในที่นี้นั้นให้เป็นอะตอมไฮโดรเจนแบบง่าย ที่ประกอบด้วย 2 ระดับพลังงาน โดยชั้นในสุดเป็นชั้นที่ 1 ส่วนชั้นนอกเป็นชั้นที่ 2 ในการคำนวณใช้ฟังก์ชันคลื่นที่ขึ้นกับเวลา จากนั้นหาความน่าจะเป็นที่จะพบอิเล็กตรอนที่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาได้ออกมา 3 เทอม โดย 2 เทอมแรกคือค่าความน่าจะเป็นที่จะพบในชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 โดยไม่ขึ้นกับเวลา ความน่าจะเป็นที่เหลือจะเปลี่ยนแปลงตามเวลาตามฟังก์ชันคอสทำให้ความน่าจะเป็นในการพบอนุภาคอิเล็กตรอนของอะตอมไฮโดรเจนนั้นกระเพื่อมซ้ำไปซ้ำมาแบบเดิม เมื่อวิเคราะห์ค่าที่อยู่ในฟังก์ชันคอสก็สามารถคำนวณเวลาในการกระเพื่อม1รอบของการเคลื่อนไหวอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนเป็นไปตามสมการในกรอบสีแดง เมื่อแทนค่าของระดับพลังงานเข้าไป โดยสามารถคำนวณเวลาในการกระเพื่อมครบ1รอบมีค่าประมาณ 400 อันโตวินาที ซึ่งหมายความว่าในการถ่ายภาพการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนนั้นต้องใช้เทคโนโลยี attosecond การผลิตพัลส์แสง attosecond ในปี 1994 นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสปีแอร์ อังกุชินีได้ทำการสร้างพัลส์แสง attosecond โดยใช้เทคนิคที่มีชื่อว่าการสร้างอันโตวินาทีใหม่จากการแทรกสอดของ 2 โฟตอน โดยมีชื่อสั้นๆว่า RAPID โดยกระบวนการทั้งหมดเริ่มต้นจากการยิงแสงเลเซอร์ โดยแบ่งเป็น 2 ทาง โดยทางหนึ่งนั้นจะวิ่งเข้าไปสู่กลุ่มก๊าซทำให้เกิดขึ้นความถี่สูงหลายค่าออกมา และทำให้ซ้อนทับกัน ก็จะเกิดการแทรกสอดของคลื่นทำให้คลื่นกลายเป็นลักษณะ beat จึงสามารถแบ่งช่วงและกลายเป็นพัลส์ attosecond ได้ ซึ่งกลายเป็นขบวนพัลส์ที่ไปรวมกับแสงอีกเส้นทางหนึ่ง เพื่อวัดการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอน โดยปีแอร์ อันกอชินีสามารถสร้างพัลส์แสงโดยแต่ละพัลส์จะใช้เวลา 250 อันโตวินาที ซึ่งเป็นการผลิตแสง attosecond ได้เป็นครั้งแรก ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน นักฟิสิกส์ชาวฮังการี เฟอเรนซ์ เคาส์และทีมงานในขณะที่อยู่ประเทศออสเตรีย ใช้อีกหนึ่งเทคนิคในการสร้างพัลส์ attosecond โดยแต่ละพัลส์ใช้เวลาประมาณ 650 อันโตวินาที ซึ่งเหมาะสมสำหรับการศึกษากระบวนการที่อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอม เช่นปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ปรากฏการณ์ที่แสงมีความถี่สูงมากพอ ตกกระทบบนแผ่นโลหะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาจากแผ่นโลหะ ในปี 1905 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้อธิบายเพียงแค่แสงจะต้องมีความถี่เท่าใดจึงจะสามารถทำให้อนุภาคอิเล็กตรอนหลุดออกจากแผ่นโลหะได้ แต่ไม่ได้หาคำตอบว่าต้องใช้เวลาเท่าใด อิเล็กตรอนจึงจะหลุดจากโลหะหลังจากที่ฉายแสงไป โดยพัลส์แสงของเฟอเรนซ์ เคาส์จะสามารถหามาตราส่วนของเวลาหรือ time scale ของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้ ด้วยเทคโนโลยีพัลส์แสง attosecond ทำให้ทราบลักษณะการเคลื่อนไหวของการกระจายตัวอิเล็กตรอนในอะตอม โมเลกุล และวัสดุต่างๆ นำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตยาและวัสดุด้วยการเข้าใจพฤติกรรมของอิเล็กตรอนมากยิ่งขึ้น จากผลงานต่างๆที่กล่าวมาจึงทำให้แอน ฮูลิเย ปีแอร์ อันกูชินี และเฟอเรนซ์ เคาส์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 2023 จากผลงานสำหรับวิธีการทดลองการสร้างพัลส์แสงระดับ attosecond เพื่อศึกษาพลวัตอิเล็กตรอนในสสาร ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ทำให้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกและผ่าน Super Thanks เข้ามาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ